One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ติ๋มค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มจะมานำเสนอที่ดินสวยๆอีกแปลงหนึ่งค่ะ ตอนนี้ติ๋มอยู่ที่ถนนเลียบคลอง10ตะวันตกค่ะกม.ที่ 7 ค่ะพท ถนน 3027 นะคะ นี่คือทางที่สามารถไปได้หลายทางมากเลยนะคะ ไปอบต.หนองเสือออกลัดทางสระบุรีได้ค่ะ และด้านนี้นะคะ เป็นถนนที่เรามาจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ7 กิโลค่ะ ที่นี่มาถึงที่นี่นะคะ7 กิโลนะคะ เป็นถนนลาดยางค่ะ และแปลงที่ติ๋มจะนำเสนอนี้ค่ะ คือแปลงนี้ค่ะ รั้วคาร์บอยนี้ค่ะ แปลงนี้นะคะมีความพิเศษคือติดถนนทั้งสองด้านค่ะ ด้านนี้ก็เป็นถนน หินคลุกนะคะ เป็นถนนสาธารณะค่ะ กว้าง 6 เมตรนะคะ แล้วก็อนาคตก็จะลาดยางอีกนะคะ นี่คือถนนนะคะ เดี๋ยวติ๋มจะพามาดูหน้าถนนใหญ่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าถนนใหญ่กันก่อนนะคะ นี่คือบรรยากาศหน้าถนนใหญ่นะคะ ร่มรื่นมากค่ะ จะมีต้นสนนะคะรั้วคาร์บอยนะคะ เป็นที่กั้นอาณาเขตไว้ค่ะ หน้ากว้างของแปลง3 ไร่นี้นะคะ กว้างอยู่ที่ 40 เมตรค่ะ นี่หน้ากว้าง 40 เมตรนะคะ ลึกอยู่ที่ 122 เมตรค่ะ นี่ความลึกเข้าไปในแปลงที่ดินนะคะ ลึก 122 เมตรค่ะ ที่นี่นะคะเป็นทำเล ทองมากๆค่ะ สามารถสร้างบ้านแนวสวนเกษตรได้ทำธุรกิจได้ด้วยค่ะ เพราะว่าตรงข้ามนะคะก็จะเป็น ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นอบต.หรือว่าเป็น สถานีตำรวจ อำเภอหนองเสือนะคะ โรงพยาบาลหนองเสือนะคะ ฝั่งถนนเลียบคลองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลียบคลอง10นะคะ ที่นี่การเดินทางสะดวกมากๆนะคะคลอง10ถือว่าเป็นทำเลอนาคตจริงๆค่ะ เป็นทำเลที่เหมาะมากนะคะ เป็นเส้นทางที่สามารถลัดออกทางสระบุรีก็ได้ค่ะ วังน้อยได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เป็นแลนด์มาร์คของการทำธุรกิจจริงๆค่ะ และที่ดินของเรานะคะ แปลงนี้นะคะ เป็นแปลง ที่เป็นแปลงโปรโมชั่นนะคะ ขายถูกมากนะคะ เรายินดีรับทุกเงื่อนไขนะคะ สนใจนะคะ อย่าลืมทักติ๋มมานะคะ 084-132-0179 ที่ดินสวยรอให้ท่านมาเป็นเจ้าของนะคะ สวัสดีค่ะ